ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคน ผู้ติดตามทางช่องบ้านสามโคก channel มื้อนี้ มี เรื่องที่ ที่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันมื้อนี้ก็คือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะ ซึ่งเพิ่นเป็นชาวไร่ชาวนา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ลงไปเกี่ยวข้าว กันละช่วงเวลาก็ สิเที่ยงแล้ว เพิ่นก็สิเลย ให้พ่อใหญ่อันหนึ่งเนาะเพิ่นไปหาปูหาปลามากินสวยซะแล้วบัดนี้ ได้แหแล้วก็ ไปได้ห้องในสาละน้ำหน้าเพิ่นนั่นละ เพิ่นสิไปหาปลามากินสวยว่าซั่นว่า พ่อใหญ่นี่ก็เลยให้ผมนี่ไปนั่ง ถ่ายคลิปเนาะ ขออนุญาตทุกคน ชีวิตของชาวไร่ชาวนา ไปไร่ไปนาก็ เกี่ยวข้าวหาปูหาปลากินน้ำทงน้ำทาละพี่น้องเป็นวิถีชีวิต เป็นรูปแบบของการใช้ชีวิตของชาวไร่ชาวนาของเกษตรกร แบบบ้านๆ ได้บ่น้อปลานี่เนาะ เพิ่นก็เอาแหลงไปกางไว้ซะแล้วบัดนี้ ลงไป กางไว้แล้วเพิ่นก็สิไล่มาแต่พู้นล่ะพุ่น กำลังสิขึ้นไปไล่มาละ สิไล่มาใส่แหแล้วก็สิมางุมเอาอยู่ นี่ติบ่ เอาเอาไล่มาไล่มา สิซ้อมเบิ่งให้อยู่ทางพี่ละ ไล่ทางเทิงแล้วลงมาเลย ไม่ซัวซัวซัวแล้วก็ไล่มาโลด มันสิบ่แล่นมาใส่แหพี่บ่แล่นมาเข้าแหพี่ละมันสิแล่นเข้า ทางพี่ละ ไปแล้วบัดนี้ จับไม้ซัวซัวซัวหน้าซัวหลังทางเทิงพุ่นละมั้ง โอ้บักคอใหญ่เกิดแล่นจวดจวดมาซะเนาะนี่เนาะ มีปลาบ่ห้องส่ำนี่นะห้องน้อยๆนึงนี่ ตอนน้ำก็ส่งเลิกเติบอยู่นี่ เอาแล้วครับเอาแล้ว ได้ไม้ก็ตีน้ำตามๆมาแล้ว ไล่ปลามาแล้ว มาบ่น้อปลาเนี่ยเนาะ ถ้ากันมีปลามันก็สิแล่นมาพี่ละคนไปกวนทั้งเทิงเนาะ อะไรมาพ่อใหญ่ไล่มาหมานบ่ได้กินบ่สวยนี่ ได้บ่พ่อใหญ่ไปต้มบ่ไล่มามึงดู อ๋อช่วงนี้ก็จ่อเข้ามาละจ่อแหเข้ามาละ อะไรมาอะไรมา เข้าแหแล้วละ เล่งเขาเล่งเขา มันจะขึ้นไปเด้อ ซุมมันมาก่อนแล้ว เอาละเอาละเอาละแหลงแหลง มันจะขึ้นก่อนดิ ฟ้าฟ้าพ่อใหญ่ฟ้าเอาแหลงเร็วๆ พ่อใหญ่จะขึ้นไปแล้ว ฟ้าปลดลงแล้ว อย่าลืมเน็กตีนนะล่ะเอาแหลงแล้ว อย่าเสียดายน้ำก้นเลยยามมันออกตีนแหไป ปลดแหลงจากไม้ซะแล้วเพิ่นก็เลียบตีนแหรอบแหซะแล้วบาดนี้ เลียบไปเลียบไป งมไปงมไปเรื่อยๆ ได้บ่น้อหมานบ่น้อพ่อใหญ่เอ้ย มีปลาซ้ำบ่น้อ มีบ่ ได้บ่ ซูนบ่ซูนจักตัวบ่ปลา มีบ่ ดีๆเรียบตีนดีๆจะออกตีนแหก่อนเด้อ ก็ ทะเลาะเบิ่งผลงานเพิ่นแล้วเนาะอืมเพิ่นสิได้บ่ปลา หลังจากที่กางแหไว้ก็ ขึ้นไปไล่มาแต่พูนสยอดมันพุ่น ไล่เข้ามาใส่แหแล้วก็งุ่มอยู่ช่วงนี้ก็งุ่มอยู่มุดพร้อมเนาะ เอองุ่มไปงุ่มมา แต่เบิ่งผลงานเพิ่นดูได้กินสวยย้อนบ่นี่ มีซ้ำบ่ปลาก็ได้ เอาไล่เข้ามาพ่อใหญ่ไล่เข้ามา มันได้เอาขึ้นมาโซ่ดูคันได้ปลาก็ได้ เอา หลังจากที่เพิ่น งมรอบไปรอบมาวนไปวนมา เออ เฮ็ดอื้ออักอักอยู่นี่เนาะ มีปลาบ่น้อนี่เนาะ พอท่านพอข้าวก็หอบแหอะยะอะยะขึ้นมาแล้วบาดนี้เนาะ หอบแหขึ้นมาก็เห็นอยู่นะครับมีทั้งปูทั้งปลาทั้ง หลายตัว เออก็จิ อิ่มกันอยู่มั้งสิต้มสิปิ้งก็ได้ พอได้อยู่พอได้อยู่ นะครับชีวิตหาอยู่หากิน นะครับมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ได้ปูได้ปลา หาบกฮงน้ำโพดน้ำหยังนะครับไปตำ ตั้งไฟขึ้นปิ้งปลาตำบกฮงไปซะแล้วชีวิตชาวไร่ชาวนา เอาละครับเนาะคลิปนี้ก็ได้ พอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ขอลาพาจากกันก่อนสวัสดีครับ
แม่บ่ได้เอาปลุก